ประเทศไทยยังมีสถานที่อีกมากมายรอการมาเยือน ร่วมค้นหาแหล่งท่องเที่ยวชุมชน เพื่อเติมเต็มให้กับการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ของเรา ถึงแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านคุกพัฒนา ตำบลสารจิต อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยค่ะ ทุกท่านเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ บ้านคุก บ้านคุกเนี่ยถูกเรียกต่อๆกันมาจนหาต้นตอไม่ได้เลย ตั้งแต่สมัยพระร่วงเจ้านู่น และคำว่าคุกเนี่ยก็ไม่ใช่ติดคุกนะคะ แต่ว่ามาจากคำว่าคุกเข่า เอเจนินว่าฉันจะไปกันใหญ่ เดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวกันในหมู่บ้านกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
มนุษย์กำลังจะ
โอ
ทำสบู่ฐาน อัน้นี้เป็นฐานเลยลูกคนเอาฐาน
อ๋อ คนเอาทาน พอมาถึงเจนินก็ไม่รอช้า รับคำท้าจากผู้ใหญ่นุชเพื่อร่วมกิจกรรมแรกเลยก็คือ กิจกรรมคนเอาถ่าน
นี่ เนี่ย
มาค่ะ เดี๋ยวเรามาทำสบู่กันดีกว่า ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าถ่านเนี่ยนอกจากจะเป็นเชื้อไฟได้แล้ว ยังสามารถนำมาทำเป็นสบู่ได้อีกด้วย เดี๋ยวมาดูสบู่ฝีมือเจนินกันนะคะ หอม และสำหรับฐานกิจกรรมต่อไปนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆนี้เอง เดี๋ยวเราตามไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ ฐานการเรียนรู้การทำขนมดอกจอกนะคะ ก็เป็นฐานกิจกรรมหนึ่งที่ทางชุมชนเนี่ยจัดให้เราได้มามีส่วนร่วมในการทำขนมร่วมกับชุมชนค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำขนมร่วมกันเลยดีกว่า ตามมาเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือขนมดอกจอกฝีมือเจนี่เองค่ะ ข้าวต้มมัดชิ้นแรกในชีวิต แล้วก็มาอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะของชุมชนนี้ เดี๋ยวเรามาทานอาหารกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะเจนีอดใจไม่ไหวแล้ว สุโขทัยถือว่าขึ้นชื่อเรื่องอาหารมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะคาวหรือว่าจะหวาน และเมนูที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ ขนมโบราณสีถ้วยนั่นเองค่ะ อ๋ออิ่มมากๆ ถ้าหากว่าใครอยากจะทานอาหารอร่อยๆแบบนี้นะคะ ต้องมาที่ชุมชนแห่งนี้เลยค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วก็ไปยืดเส้นยืดสาย สานตะกร้าเล่นเป็นการฆ่าเวลาสักหน่อยดีกว่าค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ก็อยู่ข้างหลังเจนีนี่เอง แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นก็ตามเข้าไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ว่าวในประเทศไทยนั้นจากบันทึกฉบับท่านท้าวศรีจุฬาลักษณ์ซึ่งบันทึกไว้ในหนังสือสารานุกรมไทยเล่มที่ 37 เปิดไปที่หน้า 123 ว่าด้วยจุดกำเนิดของว่าวไทยในสมัยอาณาจักรสุโขทัยใช้เล่นเพื่อความเพลิดเพลินมีรูปสัตว์ต่างๆอยู่ในตัวว่าว แล้วก็นิยมเล่นกันในงานนักขัตฤกษ์ซึ่งตรงกับ จุดเด่นของบ้านคุกพัฒนาเพราะว่าในว่าวพระร่วงของบ้านคุกพัฒนานั้นมีตำนานที่สอดคล้องกับ ตำนานฉบับท่านท้าวศรีจุฬาลักษณ์ซึ่งตรงนี้นั้นเรารู้สึกว่าเราภาคภูมิใจว่าจากชุมชนเล็กๆที่คิดว่าตำนานวิ่งว่าวที่ปู่ย่าตายายเล่าสืบต่อกันมาหรือการละเล่นว่าวหรือว่าวของเราดูลักษณะแล้วเนี่ย ถึงแม้จะคล้ายกับว่าวจุฬา แต่ว่าของเรานั้นมีเอวอวบกว่าขายาวกว่ามีรูปทรงเป็นมนุษย์ผู้ชายในส่วนของว่าวจุฬานั้นเป็นรูปทรงของมนุษย์เหมือนกันแต่ว่ารูปทรงนั้นจะเป็นเหมือนมนุษย์ผู้หญิงซึ่งสอดคล้องกับตำนานที่บอกว่าพระร่วงในสมัยอาณาจักรสุโขทัยนั้นการละเล่นว่าวนั้นพระมหากษัตริย์ เท่านั้นถึงจะเล่นได้
เมื่อพูดย้อนกันไปถึงสมัยพระร่วงเจ้านะคะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเชื่อได้จริงหรือเปล่า ดังนั้นเพื่อทำให้ทุกท่านเชื่อได้อย่างสนิทใจนะคะ ทางชุมชนก็เลยสร้างกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ ก็คือการเล่นว่าวพระร่วงนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ว่าวตัวนี้ทำยังไงกัน ไปกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงคะฝีมือเจนิน สวยไหมเอ่ย เดี๋ยวเราไปทดสอบว่าวกันดีกว่า ไปกันเลยค่ะ ก่อนจะจากลากันไปนะคะ เจนีก็อยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้แวะมาเยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากชุมชนกันก่อน เพื่อสัมผัสกับกลิ่นไอแห่งอดีต ที่เชื่อมโยงกับชุมชนบ้านคุกพัฒนา จนกลายมาเป็นอัตลักษณ์ที่แตกต่างไม่เหมือนใคร รอคอยการมาเยือนจากทุกๆท่านค่ะ มาเที่ยวชุมชนรอบนี้นะคะเจนินได้ของฝากกลับบ้านเพียบเลยค่ะ แถมยังมีกิจกรรมสนุกๆ แล้วก็ประสบการณ์ดีๆ อีกมากมายเลย โอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออพทนะคะ ที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆ แบบนี้ให้เกิดขึ้น และเจนินก็หวังว่าทุกท่านจะมีโอกาสได้มาเที่ยวที่ชุมชนน่าเที่ยวที่จังหวัดสุโขทัยแห่งนี้นะคะ บ๊ายบาย